สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการทำนายดวงนะคะ โดยที่เราจะมาดูดวงในหัวข้อที่ว่า คุณและคนรักของคุณมีโอกาสจะได้แต่งงานกันไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจสนุกๆนะคะ ซึ่งในที่นี้อาจารย์จะดูไพ่ยิปซีนะคะ โดยมีไพ่2ใบให้คุณเลือก ให้คุณทำการเลือกกองที่คุณชอบหรือใบที่คุณชอบนะคะ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี เมื่อเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายข้างในนะคะ ว่าความรักของคุณและคนที่คุณรักเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์จะต้องขอสับไพ่เลยนะคะ คือสับไพ่ตอนนี้เนี่ย เพื่อที่เข้าสู่โหมดของการทำนายดวงแล้วจะได้ใช้เวลา รวดเร็วหน่อยไม่ช้านะคะ เปิดดวงได้เลยทันทีนะคะ ซึ่งตัวนี้อาจารย์จะใช้ไพ่จำนวน 10 ใบนะคะ เป็นการทำนายดวงคุณและคนรักของคุณ แล้วก็เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นว่าคุณทั้งสองคนจะได้แต่งงานกันไหมนะคะ เรามาดูคลิปการทำนายดวงสนุกๆนะคะ คือการทำนายดวงนี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะคะ ก็ดูเป็น เขาเรียกไงล่ะ ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ หรือเป็นเพื่อนก็ได้ หรือเวลาที่เราต้องการคำตอบเนาะ บางทีเนี่ยคนเรามันจะเหมือนกับว่าเราไม่รู้จะทำยังไง สถานการณ์แบบนี้ บางทีการมีหนังสือให้เราอ่าน หรือการมีอะไรให้เราฟังเนี่ย มีคนมา เหมือนกับให้คำปรึกษาของเราได้เนี่ย มันก็ดีกว่าเราไม่มีอะไรเลยนะคะ อย่างน้อยมันช่วยเราได้นะคะ อาจารย์ก็ขอพูดยาวหน่อย ก็บางทีมีเด็กชาวต่างชาติเหมือนกันนะ เขามาคุยกับอาจารย์บอกว่า คำว่าอาจารย์นี่คืออะไรหรือ R เขาไปสะกดคำว่า R แล้วก็จารนะคะ R ก็คือ uncle แล้วก็จานก็คือ dish หรือ place ใช่ไหมคะ เขาบอกว่ามันแปลว่าอะไร อาจารย์ก็เลยบอกว่ามันคือ teacher นะคะ teacher teacher หรือคุณครูในภาษาไทยนะคะ หรือบางทีเวลาที่เราเรียนระดับอุดมศึกษาเนี่ย เขาก็จะพูดเป็นพวก professor นะคะ เขาก็แทนตัวเองว่าอาจารย์เหมือนกันใช่ไหมคะ ทีนี้ บางทีเด็กต่างชาตินี่งง อาจารย์คืออะไรหรือ เขามาแปลเป็นคำๆนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ก็คือ teacher นะคะ teacher ค่ะ นี่ก็เป็นช่องดูดวงเพื่อความบันเทิงนะคะ อาจารย์ขอสับไพ่ก่อน การดูดวงจะต้องสับไพ่ให้ละเอียดนะคะ ต้องให้ไพ่ละเอียดเลยนะคะ เนี่ย เพื่อที่จะได้คำตอบออกมาแม่นยำนะคะ โดยส่วนตัวแล้วถ้าสมมุติว่าเวลาที่เราจะดูดวงให้ใคร ในกรณีเราเป็นผู้อ่านดวงกับผู้ มารับการทำนายดวงเนี่ยเขาเรียกว่าหมอดูกับ คนที่มาดูดวงเนี่ย จะมีการสับตามอายุ ทีนี้บางคนเนี่ยอายุเยอะนะคะ อย่างอายุ 20 กว่าอัพขึ้นไปเนี่ยสับโอ้โห 20 ครั้งอาจารย์ไม่ไหว 9 ครั้งก็ได้นะคะ หรือ 3 ครั้งก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเยอะ แต่อาจารย์หรือคนที่เป็นผู้ทำนายเนี่ย ลักษณะไพ่ต้องคลี่ให้ละเอียดนะคะ เพราะบางทีเนี่ยมันติดกัน คำทำนายมันก็อาจจะไม่แม่นยำนะ คือมันเป็นกฎเนาะ มันเป็นกฎของการดูดวง ต้องคลี่ไพ่ให้ละเอียดนะคะ ทีนี้การดูไพ่ของอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะไม่ดูเยอะ นะคะ เพราะว่าอาจารย์มีเฟรมก็คือกรอบเนี่ยจำกัด การวางไพ่นะคะ หรือการ์ดในเฟรมเนี่ย มันก็ต้องการให้ผู้ดูเห็นเนาะ ถ้าไม่เห็นแล้วมันก็มีความรู้สึกเหมือน เอ๊ะ อาจารย์หลอกหรือเปล่า อาจารย์ทายจริงไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูการทำนายดวงกันเลยนะคะ คุยยาวละ สนุกกับการทำนายดวงได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่1กองที่1นะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณและเขาความรักของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรจะได้แต่งงานกันไหมนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่10ใบนะคะ ใบแรกให้เป็น ตัวแทนของคุณ ตัวนี้คือตัวแทนของคุณนะคะ คุณกองที่1มีไพ่ดีวิลเลยนะ อีก4ใบตัวแทนของคู่ของคุณนะคะ คนรักของคุณ คนรักของคุณอีก4ใบนะคะ แล้วเรามาดูเหตุการณ์ว่าคุณทั้งคู่จะได้แต่งงานกันไหม มีโอกาสได้แต่งงานกันไหมนะ มีโอกาสได้แต่งงานกันไหม เอาละค่ะ อาจารย์เห็นภาพบทสรุปแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะสำหรับคุณทั้งคู่กองที่1นะคะ คุณได้ไพ่ มีโอกาสที่จะ เปิดเผยหัวใจกันนะคะ ในเร็วๆนี้เปิดเผยหัวใจกันนะ แล้วคุณทั้งคู่ก็เป็นคู่รักเป็นคนคือเขาเหมือนกับว่าเป็นเนื้อคู่นะ เป็นเนื้อคู่กันเลยนะคะ อันนี้อาจจะเป็น soulmate ก็ได้ soulmate หรือ twin flame ได้หมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น soulmate หรือ twin flame ในไพ่นี้คุณเป็นได้หมด คือมันออกมาเนี่ย มันก็โอเวอร์นะ คำทำนายค่อนข้างออกไพ่ออกมาค่อนข้างโอเวอร์นะ ก็คือเนี่ยดูซิตัวคุณเนี่ย ตัวคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายตอนนี้คุณมีความรู้สึกอยากมีครอบครัวแล้วล่ะ เห็นไหมมันขึ้นมาเลย The Devil อ่ะ ตอนนี้คุณเงินมีพร้อมละ คุณมีพร้อมละ คุณมีความต้องการที่จะมีครอบครัว ครอบครัวคุณพร้อมนะ ครอบครัวคุณเนี่ย ต้อนรับเขาเลยนะ แฟนของคุณเนี่ย นะ แล้วคุณก็สามารถถึงครอบครัวไม่ต้อนรับนะ แต่คุณก็สามารถเอาชนะครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขาเนี่ย ครอบครัวเขาไม่เห็นด้วยอะไร คุณเอาชนะได้เลย สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ แล้วตัวผู้ชายของคุณเนี่ย แฟนของคุณเนี่ย แฟนของคุณเนี่ยก็โอเค คือตอนนี้นะ ตอนนี้เขาก็ประสบความสำเร็จในด้านการงานนะ เนี่ย ตอนนี้คือมีคนมาหยิบยื่นความรักให้เขาก็ไม่สนใจนะ เขาไม่สนใจ เขาก็เหมือนคนที่แบบว่า คือเหมือนกับว่า เขากำลังคิดเหมือนกันนะ คือณตอนนี้เนี่ยเขาก็เกิดมีความรู้สึกคล้ายๆคุณนะ ถึงเขาจะเมื่อก่อนยังไงที่พวกคุณคบกันเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีแววอะ แต่ในเร็วๆนี้เห็นไหม ไพ่บทสรุปของคุณเนี่ย มันออกมาเป็นไพ่ Two of Cups กับ The Lover อะไรมันจะพ้นไปจากนี้ ก็คือโอกาสการแต่งงานของคุณทั้งคู่นี่มีนะคะ มีมากเกินกว่า 80% สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีไว้ด้วยเลย สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณและเขาและอนาคตของคุณและแฟนของคุณเนี่ยจะได้แต่งงานกันไหม เดี๋ยวเรามาดูในไพ่ กองนี้นะคะ มาดูคำทำนาย อาจารย์จะเลือกไพ่ให้นะคะ นี่สำหรับตัวของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย นะคะ อาจารย์จะเลือกดวงคุณ4ใบ ตัวแทนคุณนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวแทนของคู่ของคุณอีก4ใบนะคะ นะคะ และก็คุณกับคู่ของคุณจะมีโอกาสไหม ที่จะได้แต่งงานกันนะคะ เอาล่ะ ค่ะ อาจารย์จะอ่านคำทำนายให้นะคะ สำหรับ คู่ของคุณ เอ้ย ตัวคุณนะคะ โทษนะคะ ตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ มีคนมารักมาชอบเยอะนะ คุณเป็นคนที่มีคนรักคนชอบเยอะมากนะคะ แต่คุณก็วางแผนไว้แล้ว นะ คุณวางแผนไว้แล้วว่าต้องเป็นคนนี้อะ ต้องเป็นคนรักของฉันเนี่ยนะคะ คุณก็ ตั้งใจที่จะโชว์เจตนารมณ์ให้คนรักของคุณดูเลยว่า ตอนนี้คุณมีความรู้สึกยังไงคิดยังไง ฉันอยากแต่งงานแล้วนะ อะไรประมาณนี้ มาดูความคนรักของคุณเขาคิดยังไงนะคะ คนรักของคุณนี้ก็มีความพร้อมนะ เขาก็เหมือนจะรอคอยคุณเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้เขากำลังอยู่ในความเศร้า เขากำลังครุ่นคิดนะ เหมือนกับว่าเขากำลังรอคอยคุณเหมือนกันนะ แต่ให้ระวังนะคะ เนี่ย ระวังการปันใจนะ คุณต้องรีบนะ ไม่งั้นคนรักของคุณปันใจแน่นอนเลย เพราะมีไพ่ใบนี้ขึ้นน่ะ คนรักของคุณพร้อมทุกอย่างนะคะ เขาเป็นคนที่พร้อมนะ เหมือนกับว่าชีวิตครอบครัว ชีวิตการงานการเงินเขาโอเคอะตอนนี้เนี่ย ระวังคนรักของคุณจะมีคนรักอื่นนะ ต้องรีบเลยตอนนี้ เพราะบทสรุปมันออกมาว่าคุณทั้งคู่เนี่ยสามารถวางแผนอนาคตด้วยกันได้เลย โอกาสแต่งงานมีไหมมีค่ะ เพราะไพ่ The World ขึ้นนะคะ โอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆมีค่ะ แต่คุณต้องรีบนะ เนี่ยตัวนี้มันคืออุปสรรค นะ หมายความว่ามันมีคนอื่นจ้องจะงาบคนรักของคุณเหมือนกัน แต่คุณมีโอกาสชนะนะคะ คุณต้องรีบ ต้องรีบเลยบอกว่าตอนนี้ฉันอยากแต่งงานแล้วล่ะ ตอนนี้ต้องจัดงานแต่งงานนะ เพื่อไม่ให้ตัวนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ถามว่าตัวนี้จะชนะคุณไหม ไม่หรอก เพราะเขาคบคุณอยู่ก่อนแล้ว คุณกับคนรักเนี่ยคบกันอยู่ก่อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่คนมาใหม่จะชนะเนี่ยไม่มีทางเลย แต่ถ้าคุณช้านะ เนี่ย อาจจะเจอคนอื่นนะ เขาอาจจะเจอคนอื่น ต้องระวัง ค่ะ และนี่ก็คือคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ สนใจคลิปการดูดวงลักษณะนี้อย่างไร อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ